สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังมาติดตามรับฟังกับรายการจิตอาสาพัฒนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา วันนี้มาติดตามในเรื่องราวของวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติค่ะ ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีและภายหลังการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำนักนายกรัฐมนตรีได้ออกประกาศเรื่องกำหนดวันสำคัญของชาติไทยมีใจความสำคัญเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ว่าการกำหนดให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติไทยเป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร สอง เป็นวันชาติและ สาม เป็นวันพ่อแห่งชาติค่ะ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป ความสำคัญก็คือความเป็นมาของวันชาติไทยแต่เดิมนั้นก็กำหนดให้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน เพราะเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตยซึ่งวันชาติของไทยนั้นอยู่มานานถึง ยี่สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงให้ถือวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพเป็นวันชาติมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ค่ะคุณผู้ฟังคะในช่วงนี้กับรายการจิตอาสาพัฒนา เรามาติดตามรับฟังเพลงเพราะๆกันก่อน แล้วก็อีกสักครู่ในช่วงต่อไปติดตามในวันสำคัญวันเป็นวันชาติแล้วก็วันพ่อแห่งชาติในช่วงต่อไปค่ะ